บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระพุทธเจ้า ได้ทรง แสดง สติปัฏฐาน โดยเฉพาะ ในหมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือตั้งสติ หรือสติตั้ง ตามดู ธรรมะ คือเรื่องในจิตใจ ได้ทรง แสดงนิวรณ์ห้า ทรงแสดงขันธ์ห้า ทรงแสดงอายตนะหก และ ไม่ใช่ทรงแสดง เฉพาะ นิวรณ์ ขันธ์ อายตนะ ยังแสดงถึงวิธีปฏิบัติ ในการ ละนิวรณ์ ในการ กำหนดรู้ขันธ์ห้า ในการ กำหนดรู้ อายตนะภายนอกภายนอกภายใน ภายในภายนอก และสังโยชน์ ที่บังเกิด อาศัย อายตนะทั้งสองมาประจวบกัน และการละสังโยชน์ จึงมีวิธีปฏิบัติ ธรรมะในข้อเหล่านั้น ฉะนั้น เพื่อจะแสดงแสดงเพื่อจะทรงแสดง วิธีปฏิบัติธรรมะในข้อเหล่านั้น คือในการละนิวรณ์ เป็นต้นดังกล่าว จึงได้ตรัสหมวดโพชฌงค์ ต่อไป โพชฌงค์นี้ จึงเป็นหมวดธรรมะสำคัญ อันแสดงถึงวิธีปฏิบัติธรรมะนั่นเอง ในการปฏิบัติธรรมะทั้งปวง ที่จำแนก โดยปริยายคือทางแสดงต่างๆยกตัวอย่าง เช่น สมถกรรมฐาน กรรมฐาน ที่ เป็นไปเพื่อสมถะคือความสงบใจ โดยวิธีทำสมาธิ ตั้งจิตมั่น ให้เป็นอารมณ์อันเดียว วิปัสสนากรรมฐาน กรรมฐานที่ เป็นไปเพื่อวิปัสสนา ความเห็นแจ้งรู้จริง อันเป็นวิปัสสนาปัญญา วิธีปฏิบัติ ทั้งสองนี้ ก็วิธีก็ต้องเป็นโพชฌงค์นั่นเอง คือเป็นวิธีปฏิบัติในโพชฌงค์ เพราะฉะนั้น โพชฌงค์จึงเป็นหลักธรรมะอันสำคัญ ที่ผู้ปฏิบัติธรรมะ พึงใช้ปฏิบัติ ตามแนวโพชฌงค์นั้น ในธรรมะปฏิบัติทั้งปวง คำว่าโพชฌงค์นั้น ตามศัพท์แปลว่า องค์คุณหรือองค์สมบัติ แห่งความตรัสรู้ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสอธิบายไว้ว่า เป็นไปเพื่อความตรัสรู้ คือ ธรรมะ ที่เป็นไปเพื่อความตรัสรู้ เรียกว่าโพชฌงค์ ซึ่งมีเจ็ดประการ อันได้แก่ สติโพชฌงค์ หรือสติสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์ หรือสัมโพชฌงค์คือสติ ธรรมวิจยะโพชฌงค์ หรือธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์ คือธรรมวิจยะเลือกเฟ้นธรรม วิริยะโพชฌงค์ หรือวิริยะสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์ คือวิริยะความเพียร ปีติโพชฌงค์ หรือปีติสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์ คือปีติ ความอิ่มเอิบใจ ปัสสัทธิโพชฌงค์ หรือปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์คือปัสสัทธิความสงบระงับ สมาธิ โพชฌงค์หรือสมาธิสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์คือสมาธิความตั้งใจมั่น อุเบกขา โพชฌงค์ หรืออุเบกขาสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์คืออุเบกขา ความเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ สงบอยู่ในภายใน รวมเป็นเจ็ดประการ พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดง อาหาร ของโพชฌงค์ หรือสัมโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการนี้ไว้ ว่า เหมือนอย่างร่างกาย ต้องอาศัยอาหาร แม้โพชฌงค์ทั้งเจ็ดนี้ก็ต้องอาศัยอาหาร จึงจะบังเกิดขึ้น เจริญขึ้น และอาหารของ โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์นี้ ก็มีสองอย่าง คือ อาหารที่ จำเพาะข้อ อย่างหนึ่ง อาหารที่ทั่วไปแก่ทุกข้ออย่างหนึ่ง สำหรับอาหารที่ทั่วไปทุกข้อนั้น ได้แก่ การทำไว้ในใจ การกระทำให้มาก โดยแยบคาย เรียกตามศัพท์แสงว่า โยนิโสมนสิการ พหุลีการ มนสิการก็คือ ทำไว้ในใจ พหุลีการก็คือ การกระทำให้มาก โยนิโสก็คือโดยแยบคาย ได้แก่ โดยพิจารณา ให้จับให้ได้ถึงต้นเหตุ อันหมายถึงว่า จับเหตุจับผล จับต้นจับปลาย ให้ถูกต้อง ส่วน อาหาร จำเพาะข้อนั้น ข้อที่หนึ่ง คือสติ ตรัสแสดงเป็นกลางๆว่า ธรรมะทั้งหลายที่เป็นที่ตั้งของสติ ข้อที่สอง ธรรมวิจยะหรือธรรมวิจัยเรื่องเป็นธรรม ตรัสแสดงว่า คือธรรมะที่เป็นกุศลเป็นอกุศล ที่มีโทษไม่มีโทษ ที่เลวที่ประณีต และที่ มีส่วนเทียบได้กับ สีดำสีขาว ข้อสาม วิริยะ ความเพียร ก็ได้แก่ อารัพภธาตุ ธาตุคือความริเริ่ม นิกกมธาตุ ธาตุคือความเริ่ม ธาตุคือความดำเนิน ไป ปรกรรมธาตุ ธาตุคือความ ดำเนินให้ก้าวหน้าไป จนถึงที่สุด ข้อสี่ปีติ ตรัสแสดงว่า ได้แก่ธรรมะที่เป็นที่ตั้งของปีติ ข้อที่ห้าปัสสัทธิ ตรัสแสดงว่า ได้แก่กายปัสสัทธิสงบกาย ปัสสัทธิสงบใจ ข้อที่หกสมาธิตรัสแสดงว่า ได้แก่สมาธินิมิต นิมิต คือเครื่องกำหนดหมาย แห่งสมาธิ และ อัพยัคคะ อันได้แก่ ความที่จิต ไม่ แตกแยกแบ่งแยก แต่มียอดเป็นอันเดียว ไม่ไหลยอด หรือไม่แตกยอดมาก ก็คือจิตที่รวมเป็นหนึ่ง ข้อที่เจ็ดอุเบกขา จะแสดงว่า ธรรมะที่เป็นที่ตั้งของอุเบกขา คราวนี้มาข้อที่หนึ่ง อาหารจำเพาะข้อ ได้แก่ธรรมะที่เป็นที่ตั้งของสติ ก็คือว่า สุดแต่จะ ปฏิบัติในข้อไหน ก็ต้องตั้งสติในข้อนั้น เช่นว่า จะปฏิบัติในข้อนิวรณ์ ก็ต้องตั้งสติกำหนดนิวรณ์ คือต้องตั้งสติกำหนด กามฉันท์ ความพอใจรักใคร่ในกาม คือความชอบในจิตใจที่มันเกิดขึ้น ตั้งสติกำหนด พยาบาท คือความกระทบกระทั่ง หงุดหงิดโกรธแค้นขัดเคือง มุ่งร้ายหมายขวัญ ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจ ตั้งกำหนดตั้งสติกำหนดให้รู้จัก ถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม ที่บังเกิดขึ้นในจิตใจ ตั้งสติกำหนดให้รู้จัก อุทธัจจะกุจะ ความรุ่งฟุ้งซ่านรำคาญใจที่มันเกิดขึ้นในจิตใจ ตั้งสติกำหนดให้รู้จัก วิจิกิจฉา ความเคลือบแคลงสงสัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นในจิตใจ คือให้รู้จักว่า ข้อไหนมันเกิดขึ้นอย่างไรในจิตใจ นี่เป็นสติ สถานด้วย เป็นสติปัฏฐานด้วย และสืบต่อเป็นสติสัมโพชฌงค์ด้วย อันนับว่าเป็นข้อแรก จึงมาถึงข้อที่สอง วิจัยก็เลือกเฟ้นธรรม ก็คือเลือกเฟ้นธรรม อันแรกแก่นิวรณ์ทั้งห้าข้อนี้ทุกข้อ ให้รู้จักว่า นิวรณ์ทั้งห้าข้อนี้ เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล มีโทษหรือไม่มีโทษ เลวหรือประณีต เป็นสิ่งที่ มีส่วนเทียบด้วย สีดำหรือสีขาว เมื่อเลือกเฟ้นดูที่จิตแล้วก็ให้รู้ ว่า นิวรณ์ทั้งห้านี้ เป็นอกุศล มีโทษ เลว มีส่วนเทียบด้วยสีดำ ดังนี้เป็นธรรมวิจัยคือเลือกเฟ้นธรรม จึงมาถึงข้อสาม วิริยะคือความเพียร อันความเพียรนนั้นกล่าวโดยย่อ ก็คือปหานะเพียรละอย่างหนึ่ง ภาวนาเพียรอบรมให้มีขึ้นเป็นขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่า เป็นอกุศล มีโทษ เลว มีส่วนเทียบด้วยสีดำ ก็ควรละ ไม่ควรเก็บไว้ แต่ถ้าเป็นกุศล มีไม่มีโทษ ดี ประณีต มีส่วนเทียบด้วยสีขาว ก็อบรมให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น คือรักษาไว้ และอบรมให้มีขึ้นให้เป็นขึ้นให้เจริญขึ้น นิวรณ์นั้น เป็นอกุศล มีโทษ ดำมีมีเป็นเป็นอกุศลมีโทษ เลว มีส่วนเทียบกับสีดำ จึงควรละ จึงปฏิบัติละเสีย อย่างนี้ก็เป็นวิริยะ โพชฌงค์หรือสัมโพชฌงค์ จึงมาถึง ข้อสี่ คือปีติ คือความอิ่มเอิบใจ คือเมื่อ ละนิวรณ์ได้ ก็ย่อมจะมีปีติคือความอิ่มเอิบใจ เพราะว่าจิตใจที่มีนิวรณ์นั้น เป็นจิตใจที่เศร้าหมอง ไม่ผ่องใส เป็นจิตใจที่เครียด เป็นจิตใจที่ มัวซัว ไม่แจ่มใส เป็นจิตใจที่ไม่ตั้งมั่น ไม่แน่นอน กลับกรอกคลอนแคลน เพราะฉะนั้น จึงไม่มีปีติคือความอิ่มเอิบใจ แต่ว่า จิตใจที่ละนิวรณ์ได้ที่พ้นนิวรณ์ได้แล้ว ย่อมเป็นจิตใจที่ใสสะอาด ที่ผุดผ่องผ่องใส จึงบังเกิดปีติคือความเอิบอิ่มเอิบใจ ดูดดื่มใจ จึงส่งถึงข้อที่สี่ ถึงส่งถึงข้อที่ห้า ปัสสัทธิ ความสงบกาย ความสงบใจ เมื่อ กายใจสงบ มีสุขก็ส่งถึงข้อที่หกคือสมาธิ จิตใจก็ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่านกระสับกระส่าย แน่วแน่ เมื่อได้ข้อนี้ ซึ่งเป็นข้อที่หกก็ส่งถึงข้อเจ็ดคืออุเบกขา คือความที่ จิตเข้าไปเพ่งเฉยอยู่ในภายใน ด้วยปัญญา ที่ ละยินดีละยินร้ายได้ สงบอยู่ในภายในเป็นอุเบกขาอันเป็นข้อที่ครบเจ็ด เพราะฉะนั้น แม้ในข้อนิวรณ์นี้ ก็ต้องอาศัยปฏิบัติ ตามหลักของโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการนี้ จึงจะเป็นไปในการละนิวรณ์ได้ และได้ผลจากการละนิวรณ์ ตามหลักของโพชฌงค์ดังกล่าว แม้ในหมวด ที่แสดงขันธ์ห้าก็เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้า ก็ตรัสสอนให้ กำหนดสติ พร้อมทั้ง สติสัมโพชฌงค์ ในขันธ์ห้า ให้รู้จักว่า อย่างนี้รูป อย่างนี้เวทนา อย่างนี้สัญญา อย่างนี้สังขาร อย่างนี้วิญญาณ ก็เป็นสติสัมโพชฌงค์ ต่อไปก็ให้มีธรรมวิจัยเลือกเป็นธรรม ว่าขันธ์ห้า นี้ เป็นธรรมะที่เป็นกลางๆคือไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล ไม่ใช่มีคุณไม่ใช่มีโทษ ไม่ใช่เลวไม่ใช่ประณีต และไม่ใช่มีส่วนเทียบด้วยสีดำหรือสีขาว จะเป็นกลางๆเพราะเป็นวิบากขันธ์ คือขันธ์ที่เป็นวิบาก ซึ่งทุกๆคนได้ขันธ์ห้านี้มาตั้งแต่เกิด ก็อาศัยขันธ์ห้านี้เอง ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง เพราะถ้าไม่มีขันธ์ห้าแล้ว ทุกคนก็ไม่สามารถจะทำดีทำชั่วได้ ต้องอาศัยขันธ์ห้าจึงทำดีทำชั่วได้ กรรมที่กระทำไปนั้น มีเป็นดีมีเป็นชั่ว แต่ว่า ตัวขันธ์ห้าเอง เป็นเครื่องมือ ไม่ดีไม่ชั่ว เช่นเดียวกับเครื่องมือทั้งหลาย เช่นว่ามีดพระ ซึ่งเป็นเครื่องมือนั้น สุดแต่คนจะใช้ ให้เป็นคุณหรือให้เป็นโทษ เมื่อใช้ ในการ หัตถกรรมต่างๆเพื่อประโยชน์ ในการก่อสร้าง หรือในทางอื่น ให้เกิดเป็นประโยชน์นั้นนั้นก็เป็นการดี แต่เมื่อใช้ ในทางทำร้ายซึ่งกันและกัน ก็เป็นการชั่ว อยู่ที่กรรมที่คนใช้เครื่องมือนี้กระทำขึ้นมา แต่ตัวมีดพระที่เป็นเครื่องมือเองนั้นเป็นกลางๆไม่ใช่เป็นของดีไม่ใช่เป็นของชั่วดังที่กล่าวแล้ว ฉันใดก็ดี ขันธ์ห้าก็ฉันนั้น เป็นกลางๆเพราะฉะนั้น หน้าที่ซึ่งพึงปฏิบัติในขันธ์ห้านั้น ซึ่งเป็นความเพียร จึงไม่ใช่เป็นความเพียรเพื่อที่จะละ หรือความเพียรที่จะอบรม แต่ว่าเป็นความเพียรที่กำหนดรู้ กำหนดรู้ให้รู้จักว่า ความเกิดขึ้นของขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ ความดับไปของขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ คือให้รู้จักธรรมดา อันได้ความเกิดความดับของขันธ์ห้า นี่เป็นความเพียร อันเป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ และเมื่อ ได้ปฏิบัติด้วยความเพียร อันเป็นวิริยะสัมโพชฌงค์ดังนี้ ก็ย่อมจะได้สติ ก็ย่อมจะได้ก็ย่อมจะได้ปีติ เป็นปีติสัมโพชฌงค์ และก็จะได้ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ไปโดยลำดับ ฉะนั้น แม้ในหมวดขันธ์ห้านี้ วิธีปฏิบัตินั้น ก็ต้องใช้วิธีปฏิบัติในโพชฌงค์เจ็ดนี้นั่นเอง และมาถึงหมวดอายตนะก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องใช้สติ เป็นสติปัฏฐานเป็นสติสัมโพชฌงค์ กำหนดให้รู้จัก ว่านี่อายตนะภายในนี่อายตนะภายนอก แล้วก็นี่ อาศัยอายตนะภายใน อายตนะภายนอกเกิดสัญญาขึ้นมา นี่เป็นสติสัมโพชฌงค์ ต่อไปก็ให้มีธรรมวิจยะ เลือกเฟ้นธรรม หรือวิจัยธรรม เป็นข้อที่สอง คือให้รู้จักว่า สำหรับตัวอายตนะเองนั้น ก็เป็น ธรรมะที่เป็นกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว เหมือนอย่างขันธ์ห้า เพราะเป็นวิบากอายตนะเช่นเดียวเป็นวิบากขันธ์ ที่ทุกคนได้มาตั้งแต่เกิด แต่ว่าตัวสัญญาณนั้น คือความผูกใจ มีลักษณะเป็นความติดใจยินดี เป็นอกุศลธรรม มีโทษ เลว และมีส่วนเทียบด้วยสีดำ เพราะฉะนั้น จึงเป็นข้อที่ควรละ ดังนี้ก็เป็นธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์ จึงมาถึงวิริยะสัมโพชฌงค์ ก็เพียรละสัญญาเสีย และเมื่อเพียรละก็ย่อมจะละได้ และเมื่อละได้ ก็ย่อมจะได้ปีติ ได้ปัสสัทธิ ได้สมาธิ ได้อุเบกขาไปโดยลำดับ เพราะฉะนั้น แม้ในข้อ อายตนะหกนั้นก็ต้องอาศัยวิธีปฏิบัติ คือโพชฌงค์ทั้งเจ็ดดังกล่าวมานี้ ฉะนั้นโพชฌงค์เจ็ด จึงเป็นหลักธรรมสำคัญ ซึ่งต้องใช้ปฏิบัติ มาตั้งแต่ในเบื้องต้น คือในหมวดสติปัฏฐานสี่นี้เอง ที่เป็นมหาสติปัฏฐานสูตร จำแนกแสดง หมวด กาย ไว้เป็นอันมาก หมวดจิต หมวดเวทนา และในหมวด ธรรมะข้อสี่ นี้เอง เป็นอันมาก ทุกข้อนั้น ก็ตั้งต้นโดยสติปัฏฐาน จะตั้งสติกำหนด และก็เลื่อนกันเป็นสติสัมโพชฌงค์ ต้องใช้โพชฌงค์ทั้งเจ็ดข้อนี้ในทางปฏิบัติ สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ทุกข้อมาตั้งแต่ต้นมาทีเดียว คือตั้งแต่หมวด อานาปานสติสติกำหนดลมหายใจเข้าออกมาทีเดียว ต้องอาศัยหลักปฏิบัติในโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการนี้ มาทุกข้อ ในเบื้องต้น และก็ต้องอาศัยโพชฌงค์ทั้งเจ็ดนี้ เป็นหลักปฏิบัติต่อไปในข้อปลายต่อไปคืออริยสัจทั้งสี่ โพชฌงค์จึงเป็น ธรรมะ เป็นเป็นหมวดธรรมที่เป็นหลักสำคัญดังนี้ ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบเสืบต่อไป